เราจึงมาฝึกจิตฝึกใจของเรา ให้ดีขึ้นให้สงบ สงบแล้วก็ฝึกให้ มีความระลึก รู้อยู่ที่ตัวเอง มีความตั้งมั่นอยู่ที่ตัวเอง ไม่หลงไปตาม สิ่งภายนอกมากย้อนกลับมาหาตัวเองมาดูตัวเอง มาอยู่กับร่างกายมาอยู่กับจิตใจที่เรียกว่าตัวเรา มาอยู่กับลมหายใจมีสติรู้อยู่ พอกลับย้อนมาดูตัวเอง ตอนแรกมันก็มีตัวเองอยู่แหละแต่พอกลับมาแล้วมาดูตัวเองแล้วมีสติมีสมาธิแล้ว เราก็จะสามารถเข้าใจได้ตามความเป็นจริงก็คือมีปัญญา ในเมื่อมันไม่รู้มันไม่อยู่กับตัวเองมันจะมาเรียนรู้ได้ยังไงมันต้องกลับมาอยู่กับตัวเองซะก่อนพระพุทธองค์ท่านบอกว่าน้อมสอนตน น้อมสอนตัวเองน้อมอยู่สอนกายสอนจิตใจของเรา ว่ามันไม่เที่ยงนะ ว่ามันมีแต่ความเป็นทุกข์ บังคับไม่ได้ พอ เป็นทุกข์มาปัญญามันก็เกิดนะพอปัญญามันเกิดความสงบ สันติความทุกข์ มันก็เบาลงเบาลงเรื่อยๆ